สวัสดีครับทุกคนมาโอ้ยไม่ได้ดิมันเหมือนช่องอื่นสวัสดีครับทุกคนมาเป็นไง อัปเดตครั้งนี้เป็นไงจุใจไหมได้ข่าวว่าได้ตัวดีๆกันเยอะเลยแต่พี่ขอสารภาพว่าอะไรรู้ไหม พี่อัดคลิปยังวะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับอัปเดตครั้งนี้เป็นยังไงใครได้ตัวดีอะไรกันบ้างมาแชร์กันได้นะ มาสำหรับพี่ขอสารภาพเลยนะ พี่สลบพี่น็อกน้องพี่ไม่ทันอีเวนต์ตอนตี 2โอ้เศร้าเลย มา แต่ว่ายังใจมีน้องๆใจดีนะให้ตัวพี่มารีวิวนะว่า ไออัปเดตใหม่มีตัวอะไรบ้างนะอันนี้จะยังไม่มีผสมนะอันนี้พี่จะบอกแต่ว่าแล้วก็มันจะมีพิธีกรรมจักรยานด้วยแต่ตอนนี้พี่มีจักรยานแค่ตัวเดียวอ่ะน้องทำยังไงดีอ่ะพี่ว่าต้องพึ่งบารมีคนดูอีกแล้วแหละ ขอให้คนดูช่วยพี่นะพี่มีจักรยานแค่ตัวเดียวอยู่แล้วพี่ทำไงดีอ่ะเดี๋ยวพี่ให้คนดูช่วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเอาไปเก็บจักรยานก่อนนะ อ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกเลย ขออนุญาตมองพื้นนะเพราะเดี๋ยวเป็นการ spoil มองพื้นก่อนมองพื้นมองพื้นทุกคนมองพื้นทุกคนมองพื้น มาที่ตัวแรก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Exchange Ballerina เหมือนเป็นตัว Ballerina แล้วก็มีกระดูกนะแต่ว่าได้ Galaxy มาตัวต่อไปที่น้องๆมาแบ่งให้พี่นะ แต่เนี่ยตัวนี้พี่ชอบมากเลยอะ ไดโนเสาร์รถไถอะน้อง พี่ชอบมากเลยอะน้องดูดิ ดูดิน้องพี่ชอบมากเลยอะดูดิ มันแบบโคตร genius อะตัวเนี้ย โอ้โหน้องมันชื่ออะไรพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย โคตรชอบเลยอะ ตัวเนี้ย โหไดโนเสาร์รถไถน้องดูดิ อ่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นแค่ Brainrot God นะพี่ว่าไอ้ต้องเป็น OG แล้วแหละ ตัวมันเท่มากเลยนะน้องไดโนเสาร์รถไถโอ้ยจะบ้าตายใครเป็นคนคิดวะเนี่ยอ่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวต่อไปเห็นแล้วโอเคทำมุมกล้องไม่ดีนะ มันชื่ออะไร แชชาชิเป็นเหมือนเก้าอี้อ่ะเป็นเก้าอี้แดงเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเก้าอี้แดง มาดูเนี่ยทุกคนมันเป็นเก้าอี้แดงนะทุกคน เก้าอี้แดงอ่ะดูดิ เก้าอี้ที่มีแบบเก้าอี้บ้าอะไรวะมีตัวอันนี้ด้วย มีตัวแบบมีตัวเบาะมาด้วยพี่งงเหมือนกันเก้าอี้แดง อ่ะ แต่ว่านี่เป็น secret เลยนะให้ 400,000 ต่อวิเลยนะมาอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ทุกคนเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วพี่อุตส่าห์บังไม่ spoil เนี่ยเผื่อคนไม่รู้ไง เป็นเอ้ยคุ้นๆว่ะอ๋อเป็น Exchange ตาลาเล่นะทุกคนเป็นแบบฉลามกระดูกอ่ะเป็นแบบถ้าติดคำว่า Exchange นี่ก็แปลว่าแบบเหมือนติดสถานะกระดูกเป็นแบบเป็นตัวกระดูกเนี่ย แบบซอมบี้อ่ะฉลามซอมบี้อ่ะตาลาเล่ซอมบี้อ่ะ น่าจะมีเสียงเนาะเดี๋ยวพี่ไปเอาเสียงใส่ดีกว่าตัวต่อไปเลยนี่ เป็น Extend Mateo นี่เป็นแบบมาเตโอแบบว่า มาเตโอยังไงอะมาเตโอแบบกระดูกอะร่างแบบโดนแทะโดนเซาะเนี่ยเหมือนแบบโดนกินอะโดนซอมบี้กินอะทุกคน เนี่ยแล้วขอบคุณคนดูทุกคนนะที่แบบว่าเอาตัวให้พี่มารีวิวนะเพราะว่าพี่หลับพี่สลบน้องพี่ไม่ทันตอนอัปเดตโอ้พี่อยากร้องไห้อะน้อง โอ้ยเซ็งมากเซ็งมาก อะตัวต่อไปตัวนี้ secret ตัวนี้ ทำค่อนข้างทำเงินดีเลยนะถ้าได้คูณถ้าได้ buff นี่พี่ว่าทำเงินได้ถึงอาจจะหลักร้อย M ต่อวิเลยนะ โอ้พี่เสียดายมากเลยพี่สลบตอนคอนเทนต์มาตัวต่อไปคือตึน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 67เลขนี้มีความหมายอะไรทุกคน ใครรู้ช่วยบอกพี่ด้วยนะ ทำไมมันถึงเป็น67ใครรู้ช่วยบอกพี่ด้วยนะทำไมมันถึงเป็น67เป็นเลขอะไรหรือเปล่าเบลลอต67ตัวหรือว่ายังไงหรือเปล่า อ่ะใครรู้ด้วยคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ใครรู้ความหมายของมันอ่ะ ดูทุกคน ดูดิ ดูดิทุกคนโอ้โห โอเคอยู่นะ แต่ตัวมันยืนได้ไงว่าตัวมันไม่ติดกันไม่ใช่เหรอดูดิ ตัวมันไม่ได้ติดกันนะดูดิมันยืนได้ไงอ่ะ แสดงว่ามันยืนคนละขาดีคนละขาคนละแขนเนี่ย ใช่ไหม อ๋อมันเป็นมีมเหรอมันเป็นมีมมาก่อนเนาะ67อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ
Belula beluga.
เบลูบาเบลูกะโอ้โหเป็นวานแบบวานหัวโตอ่ะวานหัวโต <laughs> แล้วทำไมต้องสามขาตลอดวะไม่เข้าใจต้องเป็นวานสามขาตลอดดูดิ เบลูเบลูเบลูกะดูดิต้องเป็นวานสามขาตลอดดูดิ โอ้โหแล้วนี่ผสมใหม่นะทุกคนมาใครยังไม่เห็นนะได้ข่าวว่า limited ใช่ปะแจกแค่500,000ตัว 500,000ตัวจริงไหม ทุกคนช่วยบอกพี่หน่อยเฮ้ยขยับไปดิน้องน้องขยับไปดิเฮ้ยอย่ามาเข้าเฟรมเฮ้ยขยับไปขยับออกไป <laughs> ลิงแอบดู จริงเหรอ500,000ตัวเหรอเอาดี500,000ตัวนี้ราคาก็สูงอะดิ ให้เอาไม่ใช่ของเองครับไม่ใช่ของเองเนาะเองจะมาให้อะไรเฮ้ยขยับไป เฮ้ยอุ้ยอย่างนี้ก็ limited อะดิสุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณทุกคนที่มาแบ่งปันตัวด้วยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำ พิธีกรรมจักรยานพี่จะไปทำพิธีกรรมจักรยานรอดูได้เลยโอเคทุกคน Sammy เข้ามา Sammy ตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ยน้อง Sammy น้องพี่เจอ Sammy น้องพี่เจอ Sammy Sammy เอา Sammy ไปแล้ว มาแล้วครับผม ขออนุญาตอัดคลิปนะ วัวพร้อมวัวพร้อมวัวพร้อมวัวประจำตำแหน่งเลย วัวประจำตำแหน่งเลย วัวประจำตำแหน่งเลย พร้อมลุย ลุยมา ลุยลุยลุยมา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 ลุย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  มาลุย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  ติดแล้วจังหวะนี้ครับจักรยานมาแล้ว จักรยานมาแล้ววัวต่อวัวต่อเลย มาแล้ว เอ้าแล้วตัวมันไปไหนอะ มาแล้วมาแล้ว ล้อชิกเล็กเตมาแล้วมาแล้ววัวต่อเลยวัวต่อเลยวัวต่อเลยวัวได้ยัง วัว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 ติดขัดวัวติดขัด วัวติดขัดครับวัวติดขัด วัวติดขัดวัวติดขัดวัวได้ไหม ติดไหมนี่ไม่ติดแล้วนี่ ไม่ติดนะนี่ ไม่ติดนะนี่ไม่ติดนะนี่ ไม่ติดนะนี่ ไม่ติดว่ะ
Los Chicleteras.
รอชิเล็กเต้รอชิเล็กเต้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Los Chicleteras.
รอชิเลเต้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ติดไหมติดไหมไม่ติดว่ะ ไม่ติดว่ะ
Los Chicleteras.
รอชิเลเต้มา ติดไหม ติดไหมไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะ สวย สวยติดปะติดปะแมงมุมต่อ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 แมงมุม
Chicleteras.
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมสวยครับสวยทีมงานคุณภาพจัด
Chicleteras.
รอบหน้ามาอีกบอกเลยถ้าทีมงานคุณภาพนะไม่ติดสักบัฟถามจริง อุ้ยแล้วมาครับแมงมุมก็มาจังหวะนี้ แมงมุมก็มาสวยครับทีมงานคุณภาพจัดบอกเลย เฮ้ยมันไม่ติดสัก buff เลยอะทำไงเนี่ย อ๋อโหกี่ buff วะเนี่ยโอ้โหโอ้ชิเลเต้ไม่ติดสัก buff เลยว่ะ โอ้เซ็งว่ะ ไม่ติดสัก buff ว่ะ แมงมุมก็ไม่ติดหรอเอาดี สวยจัดสวยจัดสวยจัด โห ติดสัก buff เธอติดให้พี่สัก buff เธอโหไม่ติดเลยว่ะ ติดสัก buff ไม่ได้หรอติดสัก buff ไม่ได้หรอ ขอละติดสัก buff ไม่ได้หรอไอ้บ้าเอ้ยนี่เอามาเผื่อตัวละ2รอบเลยเนี่ยไม่ติดสัก buff ให้เลยหรอ ติดแมงมุมไหมนะ มาเตโอมาเตโอมาเตโอสวยมาเตโอสวย ต้องซื้อใกล้ละต้องซื้อใกล้ละ มาเตโอมาแล้วมาเตโอมาแล้วมาเตโอมาแล้ว มาเตโอมาแล้ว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  มาเตโอมาแล้วมาเตโอมาแล้วมาเตโอมาแล้วสวยจัดมาเตโอ มาเตโอมาแล้วมาเตโอมาแล้วโอ้โห โดนไหมสวยติดหมวกสวย สวยติดหมวกติดสวยสวยกระเด็นไปไหนวะ วัวต่อวัวต่อสวยอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น เฮ้ยกระเด็นเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหเกือบไม่ทันขอร้องอะเวลาทำ buff นี่หัวใจจะวายตลอดเลยนะเว้ยแม่งติด buff เดียวงงงงเหมือนกันอะ วัวต่อวัวต่อวัวต่อสวยวัวมาวัวมาสวยสวย เอาให้ติดวัวเอาให้ติดวัว
Los Chicleteras.
ออก้าต่อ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  เอายังไงมาแล้วครับออก้า หลังจากความพยายามนี้ ออก้ามันต้องอยู่นอกพรมหรือในพรมอ่ะใครรู้บ้าง ออก้ามันนอกพรมอ๋อในพรมใช่ปะในพรมใช่ปะ สวยละสวยละ พอก่อนพอก่อนพอก่อนรอรอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอรอรอโอ้ แล้วมาแมงมุมมา เฮ้ยดวงคนมันจะไม่มามันไม่มาเลยนะเว้ยนี่ขนาดเตรียมทีละสองนะขอร้องอ่ะ ขอร้องอ่ะขอร้องแล้วเตรียมทีละสองนะเว้ยเตรียมทีละสองนะเว้ย มันจะไม่มาจริงเหรอ
Los Chicleteras.
โอ้โหแล้วกระบาดมา
Los Chicleteras.
หูวัวมาแบบรัวๆตอนเนี้ย พอก่อนพอก่อนพอก่อนเฮ้ยเฮ้ยโดนเลยไหม โอ้โหแล้วแม่งไปตัวนู้นกูจะบ้า กูจะบ้าไปตัวนู้น
Los Chicleteras.
โดนหัวเลยได้ปะ
Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยโดนโดนสวยตังเหลือ5ทีตังเหลือ5ทีตังเหลือ5ทีตังแม่งจะหมดละ สวยสวย
Los Chicleteras. Los Chicleteras.
มีวัวอีกไหมวัวมีอีกไหมวัวมีอีกไหม วัวอย่าพึ่งนะวัวอย่าพึ่งวัวอย่าพึ่ง วัวสุดท้ายแล้ว
Los Chicleteras.
เร็ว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 
Los Chicleteras.
3 trillion แล้ว3 trillion แล้ว บึ้มมาบึ้มมา
Los Chicleteras.
บึ้มมาบึ้มมา
Chicleteras.
สวยสวยได้เด้อได้เด้อได้เด้อได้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 8 วิ8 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 วิ
Los Chicleteras.
8 วิสุดท้าย มาไหมโอ้โหไม่มา
Los Chicleteras.
มาไหมโอ้โหแม่งมันโดนแต่แถวนู้นอะ
Los Chicleteras.
อ๋อมันได้แต่แถวสองแถวนี่ว่ะทุกคน
Los Chicleteras.
เออ แม่งเราต้องเรียนรู้ใหม่อะเนี่ยวัวแม่งได้แต่ตรงนี้ พอเลยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเคขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกคนนะครับเอาโอ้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 แม่งติดพึ่งขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกคนนะครับ แหว่แหว่แหว่ โอเคไปละไม่อยู่ละขอบคุณมากบายเดี๋ยวนี้พี่มา stream หลักๆใน TikTok ช่องรองแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วก็ ช่องหลักพี่อาจโดนแบนพี่บอกไปแล้วนะเผื่อใครยังไม่รู้ช่องหลักพี่เลยไม่ได้ไปไลฟ์ช่องนั้นแล้วนะ คลิปอะไรเดี๋ยวอาจจะลงก่อนอาจจะลงช่องอาจจะแค่ลงคลิปนะแต่ไลฟ์อาจไม่ได้ไลฟ์แล้วแล้วก็ช่องแดงอย่าลืมนะพี่จะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะคลิปคอนเทนต์พี่จะพยายามลงให้ได้ทุกวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็กลุ่มซื้อขาย brainrot นะพี่กำลังทำนะแล้วตอนนี้พี่กำลังหาแอดมินแบบตึงๆแบบถ้ามันบิดก็ตามตัวได้ถึงบ้านอะไรเงี้ยพี่กำลังหาแอดมินนะกลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะ Steal a Brainrot ถ้าถึง1,000 คนพี่จะหาแอดมินแบบตึงๆรับรองน้องในกลุ่มจะโดนบิดน้อย ถึงไม่โดนบิดเลย โอเค ฝากแค่นี้แหละอย่าลืมกดติดตามอะไรให้พี่ด้วยโอเคโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะวันนี้ลาไปด้วย รอเช็ดเลตเตเช็ดเลตเตนะโอเคบาย